Varsågod เชิญครับ เชิญครับ
Mm. Åh. Mm.
สวัสดีจ้าผักกาดหอมกับคุณเลมโบจ้า พาพี่น้องเข้าป่าอีกแล้วเด้อมื้อนี้จ้าแต่ว่าเป็นหยังเคยจังมาในเมืองวัดติจ้ามีคนใจดีเลี้ยงพิซซ่าพี่น้องอ่าพากันมาตลาดแล้วก็ซื้อพิซซ่านะคะ <laughs> ฉลองแปดหมื่นบาท <laughs> หาล้อเล่นจ้ะกะพ่อได้ซื้อกินกัน <laughs> มาเร็วมาแล้ว โอ้ย <laughs> อุ้ยสองคน พ่อบอกว่ามันมีที่วางไหมพี่น้อง <laughs> อันนี้พิซซ่าถาดใหญ่ยักษ์อีกแล้วจ้ะ โอ้ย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 กะบรรยากาศฝนฟ้าตก มีมือนี้มือเดียวที่เฮาบ่เก็บผลไม้เด้อจ้ะแต่ว่าอ่าช่วงทุ่มหนึ่งเฮาจะต้องรีบมาส่งผลไม้ให้ลูกค้าจ้ะจ้ะพาแต่พี่น้องเข้าป่าจ้ะมื้อนี้พาผ่านตลาด <coughs> ในเมืองอึกรุงอะไรแอนสกริง
Örkelljunga.
เอิร์ดกรุง
Örkelljunga.
รับพิซซ่าเสร็จแล้ว
Hässleholm.
<laughs> ก็เข้าป่าจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยเนาะจ้ะก็ยังเป็นภาษาอีสานคือเก่าเด้อเพราะว่าสิพาพี่น้องเข้าป่าจ้ะแม่นผู้ใดฟังบ่ฮู้เรื่องหรือว่าบ่มักในการเว้าเป็นภาษาอีสานก็อนุญาตกดผ่านไปเลยพี่น้อง โอ้ยมาคือหอมแห้งแท้พี่น้องพิซซ่าพิซซ่าถาดใหญ่ยักษ์นะคะ จัมโบ้จัมโบ้กินฮอดแม่ย่าเด้เวลากินพิซซ่าถาดใหญ่ๆนะแต่ว่าไปหาแม่ย่าบ่ได้เพราะว่าคุณเลมโบ้เป็นหวัดจ้ะที่หุ่นราเฟิตตีก็คือว่าพิซซ่ากล่องนี่ไอพิ ซ
Men där är räkor också på.
เอ่ อแกผสมกุ้งน้ำจ้ะ ฮาวายเอียนเหรอแอนเซกลิง
Räkor för... Ja, Hawaii kostar trehundra och sen räkor fyrtio, fyrtio kronor.
ฮา อ่า ปกติก็สองร้อยกว่าโคนจ้ะอันนี้แกบอกว่าสามร้อยโคนแล้วก็พิเศษใส่กุ้งน้ำจ้ะเป็นสามร้อยสี่สิบโคนจ้ะแกก็บอกว่าเดี๋ยวนี้อิหยังหยังกะแพงเบิด <laughs> ดีที่เฮายังพอมีพืชผักอยู่ในบ้านแกว่าน่ะนะฝนกระตกพี่น้อง ลัดบีนนะคะอยู่ทางหน้านี่ก็คือรถบรรทุกลัดบีนบ่ไปจักเทือ จ้าพี่น้องจ้าแวะเข้ามาหนึ่งนาทีกะหอดปลาเห็ดแล้วจ้ะ <laughs> ตอนนี้ก็เห็นเห็ดลงงกเลงเงกอยู่แต่ว่าสิเป็นเห็ดหยังเท่านั้นล่ะ ว่าอู้เห็ดหลายคักจ้ะ เออ แต่คุณเลมโบเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวสิจอดหาหมองกินพิซซ่าจ้ะ ก็ได้หาเห็ดนำเนาะจ้ะ ได้หาเห็ดนำหาเห็ดนำโอ้ย ว่าเห็นบ่ล่ะเห็ดนะขึ้นลงงกเลงเงกเห็ดเบื่อเห็ดเมากับมันเห็ดเนาะจ้ะ <coughs> มอดเขียวๆเลยพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตกินพิซซ่ากันก่อนเด้อ <laughs> หรือสิกินเพื่อพี่เพื่อน้องน้ำดอก สิได้พาหาเห็ดเด้อจ้ะ <laughs> Varsågod เชิญครับเชิญครับ
Ja. Mm. Åh. Mm. Mums.
เชิญครับไซยะ Varsågod
Schön kapp.
เชิญครับอืม Varsågod เชิญครับ
Akta pizzasallad.
เบิ่งจ้ะฮาวายเอียนกุ้งพี่น้อง รางวัลของคนขยันจ้ะ <laughs> ขยันสองสองคนครูเด้อพี่น้อง อืม <laughs> หัวสุกเข้ามาในนี่ป๊าดคือหอมคักพี่น้อง มันต้องว่างโทรศัพท์เด้บ่ซั้นมันสิกินบ่ได้นะ ได้กินบ่ทันเพิ่นเด้
Oh.
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นกินหมดก่อนเด้
Mm.
หัวเสียงคนอื้ออื้อ
Mm.
อื้อ
Mum.
อืม หายโอ้ย <laughs> อุ้ย
Ah ah.
ท้องห้อง
Mm. Mm.
อือหือ อืมบอกก็
Mm.
<laughs> แซ่บคักบรรยากาศน้ำ
Mm.
อืม อร่อยไหม
Mm.
อร่อย
Mak, mak, mak. Mm.
อืม
Mm.
อร่อยมากๆ อื้อหือ แซ่บคักน้อง ชีวิตไม่ต้องอะไรมากมาย นี่ดีที่สุดแล้ว กินพิซซ่าอยู่ กลางป่าพี่น้อง มีหม่องจอดรถเด้อพี่น้อง พักคิลิงจ้ะ
Jättegod.
อืม
Gott den.
Jättegod älskling อร่อยมาก
Mm.
แกพาซื้อของ ของกินของใช้อยู่ทางไทยรถเด้อพี่น้อง แล้วก็แวะซื้อยา ครีมอ่า กันริ้นกัดจ้ะ สเปรย์ด้วย ปลาเห็ดจ้ะพี่น้อง ปลาเห็ดยาวไปเรื่อยจ้ะ มาทุกปี เย็นปะ
Nej, ungefär.
ช่วยจับจ้ะ <laughs> พี่น้อง
Slice.
อืม
Mm. Sound like a salad.
อืม
Mm-hmm. Var det ingen sallad?
อันนี้ฟอละอันสักถึงเด่นเย็ดดีกว่า เขาสิกินกับกะหล่ำดองเด้อพี่น้อง อืม
Mm.
แซ่บคัก อืม เติมพลังกันก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยสิพาเก็บเห็ดดอกจ้ะ <laughs> แซ่บคัก กินกับบรรยากาศ ปากเคี้ยวพิซซ่าสายตาก็ฟาดไปหาเห็ดจ้ะ
Den bra va?
อืม Jättegott อันสิ แกบอกว่ามันดีไหม บอกว่าดี อร่อยมาก <laughs> ฉลองพิซซ่ากลางป่า ฉลอง ทานพิซซ่ากลางป่า ฉลองแปดหมื่นบาทในการเก็บผลไม้จ้ะ <laughs> อือหือลอง เอ้ยเก่ง คนละ ดู คนละ
Jaha. Ta levan.
คนอยู่หวาน แค่ยางหลบมา พี่น้อง เห็ดผึ่งหวานจ้ะรออยู่แล้ว มาเบิง อ่ะมีเฮมีเฮพี่น้องเอ้ย เอาละปิดคลิปกินไปสำนีก่อนเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> เลยกำค้างงัด อืม <laughs> มีคนอีกกินอีกจ้ะ อืมแซ่บครับน้อง อืออืออือ ก้มลงต่ำๆนะคะ มาเลยมาเลย <laughs> โอ้โห โอ้ยดมเย็ดตะฟินอันสกลิง ค่ะเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เดี๋ยวตัดค่ายพี่ให้น้องเบิ่งแน่นอนจ้ะ นี่เด้อจ้ะพี่น้องเมียไปทางขวาผัวไปทางซ้ายใหญ่พากันย่าง <laughs> ได้กำค้างัดหรือบอ มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน เห็ดเบื่อตีวสันก้อนอยู่หวานจ้ะพี่น้องเห็ดผึ่งหวานหวานหวาน หวานหลายอย่าง <laughs> หวานหอมหวานแซ่บอ่ะสองดอกละจ้า ขั้นตะแลนพ่อ เก็บไปก่อนเด้อพี่น้องจ้าคุกเขายังบ่ได้จ้าเพราะว่า เปียกจ้ะ พ่อก็เก็บอยู่ เก็บอยู่เชิงภูเขาน้อยๆนะคะอันนี้ก็ปิดไว้ก่อนจ้ะ <laughs> เอาแกเอามือดันก้น ห่วยอย่าหิวแอวตาแม่ล่ะ <laughs> พ่อปันว่ามัดหนูหิว หิวหูเข็มขัดข่อยตอนเต้นอยู่พี่น้อง โอ้ย แย่ไปนี่
So.
<laughs> สตู
Hallå?
ยายาใหญ่บ่ใหญ่ สตูก็คือใหญ่เด้อพี่น้อง
Oj, oj.
Stor och lång ใหญ่และยาวด้วย
Vägg. Ja, där har sett, kolla.
ทัก <laughs> แกหิว <laughs> หิว โอ้ย อย่าตีดากสิแม่ละห่วย
Åh, det var gott med pizza.
แกบอกว่า โอ้ว่าก็พิซซ่าอร่อยเห็ด เอ้ย อร่อยพิซซ่า โอ้ย
Halloj, mack, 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 mack.
อะใส่ยาเองกองทิน
Halloj, mack, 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 mack.
อือหืออร่อยมาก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 ๆประสันพี่โบเก็บเห็ด เก็บเห็ดดอกน้อยของเพิ่นเด้อนี่หอมกะสิเก็บเห็ด ดอกใหญ่ของเฮาอุ้ย ตกใจเบิดสองอันสองอัน
Mm. Oj, oj, oj.
โบดาโบดา
Fin den är.
อย่าพ่อกะเอ็นตรงไปตรงไปก่อนเห็ดมันปูเด้อพี่น้อง บอกหลายเทือกะย่านแต่โดนว่าอยู่ดอก <laughs> คันบ่บอกกะ มีคนถามอยู่เห็ดอะไรนะว่าสันอืมปาติโทปาติโท
Där inne nu.
หืมแกว่ามาเบิงแหน่เห็ดอีหยังว่าสันตามไปเบิงตามไปดู เห็ดหยังละพ่อ แกเอินมาเอาแนวนี้พี่น้องเห็นบ่นี่ <laughs> อด
Ja, jag tror de går att äta.
ยอคานแอตาแอนซิกลิง <laughs> ก็อร่อยด้วย <laughs> ย่อมันดมลิเตเมิร์ก
Är det gott? Jaha.
อืมมันจะดำจักหน่อย แต่มันก็อร่อยเดนาเดมองอาโอลิกาซบ
Nu. Ja, men det är björksopp tror jag.
แกเบียกซบอืมเนี่ยนะต้นเบียกนะคะ
Mm. Ja.
นี่เขาถ้าอยู่ใต้ต้นต้นอย่างเงี้ยเขาเรียก björksopp สเทลซบออกอัพซบอะไรอยู่
Asksopp, ja.
อยู่ใต้ต้นไม้ยังเขาก็เอิ้นแนวนั้นจ้ะฮะ
De var jättefina.
ยายาดมเยตซีนแอนสกลิงมันสวยมากจ้ะกินได้จ้ะเดี๋ยวค่อยไปดูแลกันเนอะพี่น้องนี่เปียกตดยอดดูดอก <laughs> ค่ะเดี๋ยวสิตัดขาให้เบิ่งอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงเด้อหมอหมอบขั้นขั้นหมอหมอบขั้นขั้นอยู่ในป่าพี่น้อง ตัดจักหน่อยอันนี้ เจออีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยพ่อป่านกระดงฟัดเข่าพ่อป่านกระดงฟัดเข่าคือผู้ใหญ่อ้อยลอยเอ็ดเว้ามือนั่นเด้อบ่สั่นกะหินผาแต้มไปเบิ้งไปเบิ้งกันป้าทิโทพี่น้องงามคักน้องเอ้ย อุ้ย ขาวจั๊วะเลย ว้าย ถ้าหมวกเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งหมวกกันเด้อ ได้บ่ อืมได้ บ่เอาบ่เอา นี่ละ เอาไปผัดเนยเอาไปอบได้จ้ะ อันนี้ก็ ไว้เก่า <laughs> คักคัก มามามาพี่น้องตัดขาจักหน่อยจ้ะ เห็ดแต่ดอกใหญ่เด้อดอกเหลืองเอาไปนั่งเห็ดในรถจ้ะ ผัดเนยก็ได้อบก็ได้จ้ะ ลูกค้าก็มัก มีดของเฮาก็ มีอยู่ประมาณสิบสามสิบสี่เหลี่ยมเด้อพี่น้อง ประดิษฐ์เอาจ้ะ ประหยัดและพอเพียง มือใหญ่ต้องใช้มีดใหญ่จ้ะ บางทีเห็ดกับดอกน้อยก็มีดต้องขอโทษขออภัยมันไม่มีอะไร perfect หรอกจ้ะ <laughs> เอานี่ไปเบิ่งไปแย่งกันเด้อพี่น้อง <laughs> พอห่างลูกติด <laughs> โอ้ยอันผู้เอิ้นไปเอาก็ได้เนาะ ศพนี่มันมีหลายศพเด้อพี่น้อง อย่างว่าแหละ อยู่ใต้ต้นไม้อะไรมันก็จะชื่อนั้นจ้ะ โอ้ยสิเอาไว้เบิ่งไว้แย่งดอกดอกดีนะ <laughs> ให้คอยบ้าอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้อง <laughs> พี่บ้าเก็บเห็ดนะ ว่ามีผู้ใดว่าดอกเนาะ ผู้ใดว่าคนบ้าคนนั้นก็สิบ้ากว่าคนบ้าตัว <laughs> คูไว้ก่อนแล้ววันนี้ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย กำบ่จอด กำบ่จอด มือนี้เป็นมือที่คุณ แลมโบขอลองว่า บ่ต้องเข้าป่าผลไม้เด้อมานั่งเลือกดึก เพื่อนว่าอยากจะ นั่งเบิ่งหนังฟังเพลงนำจากแรงว่าซั่น <laughs> พี่น้อง เพื่อนว่าเฮาห่างเหินกันตอนนี้ว่าซั่น <laughs> หอมกับบ่ได้พี่น้องช่วงนี้ เป็นหวัดผู้หนึ่งนั่น <laughs> แกก็ว่า แปลกจังเลยว่าสันอันอยู่ด้วยกันแท้ๆทำไมคุณไม่เคยติดหวัดติดโควิดกับผมสักครั้งห้วย ห่วยห่วยห่วย ก็โชคดีเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย จังแม่นคักอยู่ดอก อืม Älskling hämta stor korg
Mm.
อืม <laughs> บอกที่รักไปเอาตะกร้าอันใหญ่มา เพราะว่า จะได้ทำความสะอาดเห็ดเหลืองจ้ะ เก็บยากอยู่เด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันอยู่ใต้ หากไม้น้อยๆนะ อุ้ย เนี่ย คันบ่เคยมาเอากะสิบ่เห็นดอกจ้ะ เพราะว่ามันหลบอยู่เนาะ เฮาเคยเก็บเฮาก็มาจอดรถเอาเลยนะ เขาก็มาให้เราทุกปีแหละค่ะ ได้แล้วได้แล้ว ขากล้องเหยียบเอาอันหนึ่ง ขากล้องเหยียบอยู่อันหนึ่ง คือหัวเป็นตะ
Åh, stor korg där bak.
อ๋อสตูโขย <laughs> เออบอกเอาโค้ยอันใหญ่มา เตรียมตะกร้าหน่อยพิเศษมา <laughs> ฮ่า บอกอะ absolute ว่ะ
Ska jag ha den eller nej?
ฮะ
Ska du ha den eller?
ไหนวินห่อเดนอินเต
Ja.
เดี๋ยวห่อ ถ่ายถ่าย อืม จ้า นี่เด้อจ้ะ ตะกร้าน้อยๆแขวนไว้ข้างๆเป็นพิเศษเลยจ้า เทียนตะกร้าเทียนตะกร้าเดินทางกันต่อจ้ะ พี่น้องคนฝรั่งมาเก็บเห็ด ฝรั่งมาเก็บเห็ดสองคน อืมเห็ดผึ้งหวาน ตะอ้อตะอ้อ อืม อืม ปาติโต อืม โอ้ยมืน ว้าย สุดยอด อืม ว้าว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  หัวตัน ขาตันตัน อุ้ยปาดหวามอีกแล้ว <laughs> กินแสบได้จ้า มันมีหลายศพยังบอกนั่นแหละจ้ะ มันมีอัพซบสเทลซบเทคแกน ทอนทอนซบ โอ้หลายซบอยู่จ้ะสเตนซบ เฮ้ย เห็ดซบก็คือพวกเห็ดผึ้งเด้อพี่น้องกินได้จ้ะ กินแซ่บกินนัวกินกรอบ <laughs> ถูกฝนเข้าไปหัวแดงไปเลย <laughs> โอ้ย กรอบหวาน มาแล้วมาแล้ว ทางคืนบ้านนี่ก็บ่ผิดหวังดอกพี่น้อง ขาเหลืองอ้อยห้อย ลมวอยๆพัดเอาเม็ดฝนหล่นลงมาใส่หลังพี่น้อง เย็นจอยๆเป็นค่อยวอย <laughs> ลมสา อืม ตะลิงตะลอกก็มี <laughs> ตะลิงเฉยๆไม่ตะลอกเด้อ ขั้นตะลอกก็บ่มีเห็ดแล้ว พี่โบย่างไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ เคยเก็บกับมาแหวกเอาพี่น้อง <laughs> เขามีหมองแหวกอยู่ โอ้ยเย็ดแรด
Oj.
โอ้ยโอ้ย
Bra.
เย็ดตะบรอ ดีมากแกเพาะ ย่างมาเงียบๆพี่น้อง Inte dåligt ก็คือว่ามันก็บ่ได้แย่ไปซะทีเดียว <laughs> เพราะว่ามันก็ได้จ้ะพี่น้อง เห็ดเหลืองจ้ะ
Yes, yes.
โอ้ย ก็คิดว่าดอกน้อย ที่ไหนได้แอบเก็บดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ พอได้ พอได้ ผัดผัดได้หมด ได้หมด ถ้าสดชื่น สดชื่นบ่จ้าสดชื่นอยู่ฝนตกจ้าฝนตก ฝนกำลังตก